สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาสู่โหมดโหมดเดิมโหมดเก่าเฮาอยู่ในฉากเดิมพี่น้องกลับมาจากบ้านแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนดอกพี่น้องบ่อยากไปไสก็เลย อยู่ห้องมีขนมเส้นกินก็เลยตำขนมเส้นกับกุ้งลวกพี่น้องจ้า เบิ่งเส้นอัวรัวมากเลย <laughs> กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้า กินยามใดก็แซ่บคือกัน มะเขือคืนกรอบเอามาจากบ้าน อืมอันนี้ผักเอามาจากบ้านพี่น้องอีแม่เพิ่นเก็บให้ อืม เชี่ย บางคนสิว่ากลับบ้านบางอย่างนี่คือบ่เห็นหน้าลูกชาย พอดีว่ากลับไปทางอุบลพี่น้อง กลับไปทางบ้านย่า กลับไปทางบางแฟนนะแต่ว่าลูกอยู่ทางบ้านเจ้าของอยู่หนองบัวพี่น้อง ก็เลยบ่เห็นหน้า คลิปที่ก่อนหน้านี่กับนั่งกินข้าวกับแม่ย่าพี่น้องกินข้าวกับแม่แฟน บางคนเพิ่นถามว่าแม่เจ้าของบ่นะ แม่เจ้าของแม่แฟนนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เชื้อไวรัสมันก็หลายพี่น้องก็เลยบ่อยากกินของดิบปานใดกุ้งก็เลยเอามาลวก ที่แรกว่าสิกินกุ้งดิบนั่นล่ะก็เลยเอาลวกเอาดีกว่าเด้ กลับบ้านก็โอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องบ่อยากสิกลับมาเอารถ บรรยากาศอยู่บ้าน กลับไปกับพากันหากุ้งไต่เขียดม่วนม่วน <laughs> ไต่เขียดกิโมะ มื้อแรกกับแม่ยาม ยายใหญ่เพิ่นพาไป หาสอนกุ้ง มื้อที่สองก็พากันไปนอนนา นอนนาหากันไต่เขียด <laughs> ไต่เขียดกุบคุบกิริด ม่วนคักม่วนกุบ ผักต้องฟ้าวกินพี่น้องมันสิเหี่ยวมันสิลวก แม่เพิ่นเอามาให้หลาย เสียดายคันกินบ่ทันก็ได้ ปลูกไว้เต็มสวนอยู่ หน่อไม้ฝรั่งอันนี้กินสด หอม หวาน โอ้ยนัว อืม กระเด็นไปนู่น ตำซั่ว ให้มันกินซ่วง เป็นไปได้ผู้ใดบ่ <coughs> มีธุระจำเป็นนี่ดีก็อย่าออกนอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นการป้องกันเจ้าของป้องกันคนอื่นพร้อมนะพี่น้อง อยู่บ้านดีที่สุด เซฟเจ้าของเซฟคนรอบข้าง บางเทื่อเขาก็ว่าเขาป้องกันดีอยู่แหละพี่น้องแต่ว่าคนอื่นน่ะ ไม่รู้ดีหรือบ่ดี เป็นไปได้เขาก็นี่แหละอยู่บ้านอยู่ซองแหละพี่น้อง ปลอดภัยสุดแต่สำหรับพี่น้องท่านไหนที่เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้ต้องไปทำงานคือแอลนี่ก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆพี่น้อง ใส่หน้ากากป้องกันดีๆ เป็นหยังมาก บ่ว่าแต่เฮา เจ็บป่วยอย่างเดียวพี่น้อง <coughs> ขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเพิ่นก็เป็นห่วง เนาะ โรคนี่เป็นหยังมากญาติพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งบ่ได้เด้พี่น้อง ก็เลยอยู่คนเดียวเลย หนังหมูแช่ไว้หลายมื้อแล้วในตู้เย็น กุ้งบ่ได้แกะเปลือกอืม อืม อืม แซ่บเพื่อเขาล่ะพี่น้อง เก็บกุ้งไว้ก่อนเสียดาย อืม อิ่ม อิ่มเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮง เบิ่งหนังไปกินไปพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆจ้าที่เขามาให้การติดตามรับชมคลิปแอ๋วมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ลงเพจปานใดพี่น้อง ลง ตาลงเป็นภาพโดนๆลงเทื่อเดี๋ยวก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดแล้วก็คอมเมนต์บ่ค่อยได้ไปตอบพี่น้องปานใดในเพจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านวังยานนี่ก็พากันไปตะหน้าค่าเฮ็ดตะอีหยังก็บ่รู้ <laughs> กับพ่ออีแม่กับ พี่มนต์อยู่หน้าพี่น้องก็เลยบ่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์พี่น้องปานใดแต่ว่าแอลก็ เธอก็สิมาไล่ตอบให้เบิดทุกๆคอมเมนต์น่ะล่ะพี่น้องจ้าคันตอบช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ